จริงโอ้โหเลยมีกันมีกันมีกันไทยมีกันไทย
ไอ้ชื่ออย่างนะ
ไอ้ซื้อป่ะไอ้ซื้อหำแหล่
ไอ้
เอ๊ะ
ไอ้ทำแหละไอ้ทำแหละ
ว่าแมนเลยเจ๊แล้วนะหำแหล่เลยเป็นไทยอย่างนั้นเลย
ไทยอุบลคือกัน
แมนให้หมดด้วยกัน
หนูอีสานไอ้นครพนม
หรืออีสานแมน
ขอบคุณไอ้หำแหล่หลายๆที่พาเที่ยวนะคะพี่พี่พี่เป็นไกด์ไม่ใช่ไกด์นะพี่เป็น
ไม่ใช่ใคร
Tuk Tuk แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับพี่หำแหล่
เออ
เพราะว่าอะไร support เราทุกเรื่องเลยพาตะเวนกรุงถ้าใครอยากรู้จักนะติดต่อที่เบอร์
ใช่ ใช่ มา ศูนย์เก้าเก้าสี่สองเก้าสามหนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะ take care ดีมากล้านกีบพี่รับแค่นั้น
มากกว่านี้ให้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอยากให้ทุกคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างร้อยเล่นล้าน
ใช่อยากแหลกตังค์ไว้ร้านนั่นสิขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
นี่เราอยู่กันที่ วัดภูเขาทองนะคะ
เดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว เอาไปเที่ยว
ตามจอเดียว
เอาว่า
ไปใส่อะไรใส่ ได้ไปใส่
ไปไปเที่ยวละ
ไปเยาวราช ทำไมโซเฟอร์ทำไม
ซื้อ ซื้อที่คน
ใส่ไหนวะ เอาเกลียดได้เด็กมาเจอกันโอ๊ย ก็เป็นแบบนี้
ฟรีฟรีฟรีตลอดเมาทั้งวันเลย
ก็เรื่องนี้ป่ะ
อะไร
ก็เรื่องนี้ป่ะ
ซื้อดีอย่าง
อันนี้ย่านเมืองเก่าเนี่ย
อันนี้เมืองเก่า
เออนี่จะเป็นว่าในสวนกุหลาบตึกเจ้า
อ๋ออันนี้เหรอ
เออ
นี่โรงเรียนสวนกุหลาบ
เออสวนกุหลาบวิทยาลัยไปไหน
นี่แหละตอนที่ตอนนั้นเราจะมาเรียน
เออ
เองเสียขี้เกียจ
เรียกของ
อย่ามาเรียกออกยาก
เอา
เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
นี่เรียกว่าสะพานพุทธ
โอ้
พี่ไปเปิด
ล่าสุดนะให้ให้แท็กซี่ทอนเอาเองจะเอาเท่าไหร่
สองเปิด เอามาอีกนะเอามาอีกต้นนาเนี่ย
ไม่ใช่นี่เรามีบริการไหว้พระเก้าวัด
โอ้
ไปจะทำอย่างนี้แหละ
โอเค
ใช่ไหม
ไอ้ทำแหละพาไอ้ทำเลย
ได้ครับเลย
พาไป
ถ่ายภาพพร้อมแล้วก็อะไรพร้อม
รอบหน้า รอบหน้าพาไปวัดพระเก้าวัดจ้า
ไหว้พระเก้าวัดได้โอเค ไอ้ถึงแล้วมันจะรีแล้วจะรีแล้วมันที่ถึงแล้วไม่ได้มา
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่มาหลัง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย